เมื่อนีเป็นวันศิลใหญ่แหมสิบห้าคำเดือนสิบสองลาวขอเชิญมทุกคน่วงกันพิมพ์สาธุอธิษฐานคิตขอพรตั้งเ่น,นีต่อไปคิดอย่างกระตามเสียดอย่างกระตามสิไปทั้งใดกระตามความมั่งมีสีสุขเงินทองขอให้ไหลมาหาเทมาหาอย่าได้บกเกินหกักย่าได้คาดเกินวังเงินคำํำแก้วได้ไหลมาหาแล้วกินกายบก ยกกยะยลงตั้งเตตน,นีต่อไปในชีวิตขน้อยขอให้พบเจ่คนดีการงานดีการเงินดีการค้าขายที่ดีและคนหักที่ดีสิ่งเหล่านี้ก็ให้ไหลเข้ามาหาในชีวิตขน้อยความเจ็บเปลี่ยนอิจฉนความเจ็บไข้แด้พยาธิความทุกข์ทางกายทุกข์ทางใจขอให้โตกไปนำไฟไหลไปนำน้ำแดก่อขาอ้าเถิด สาธุสาธุสาธุอนุโมทามี